ตัวนี้อัดแรงมันก็แรงครับอัดเบามันก็เบาครับตัวนี้ครับ อ่ะเรามาดูชุดนี้มีอะไรกันบ้างเริ่มต้นที่ตู้ sub bass ขอลำโพง ID ครับลำโพง ID ของอาจารย์กะเดชอุดม ตู้ sub bass ยังเป็นตู้ sub bass ตัวเดิมครับตู้ sub bass เทอร์โบ18 นิ้วนะครับสีระเบิดขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับสีระเบิดขอบเหล็กตะแกรงเหล็กที่สำคัญตัวนี้นะครับเป็นไม้อัดตราภูเขา 20 มิลนะครับตัวนี้ไม้อัดตราภูเขานะครับตู้ sub bass เทอร์โบตู้เปล่า 2,700 บาทตู้พร้อมดอก 5,300 บาทเพิ่มค่าอะไรอีก 100 บาทค่า Speakon ด้านหลังแค่100เดียวพร้อมกับสายตัวสายลิงก์ข้างหลังครับสายพ่วงมาหาดอกครับตัวนี้ 2,700 บาทครับตัวนี้นะฮะ มีทั้งหมด4ใบนะครับแล้วก็ตู้เสียงกลางครับตู้เสียงกลาง ก็ยังเป็นตู้ V2 ตัวนี้ครับ 1x1 กลางเป็นดอกลำโพงกิฟแหลม unit คอม 44 network ในตัวตัดด้วย CNC สีระเบิดตัวนี้ฮะสีระเบิด TOA นะครับนี่สีระเบิด TOA ชุดนี้นะครับพร้อมแม่ลอยพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างครับตัวนี้นี่เรามาดูข้างหลังครับข้างหลังกันครับ นี่ข้างหลังครับนี่ Speakon เพจหลบฝนนะตัวนี้เป็นเพจหลบฝน นี่ครับ เดี๋ยวตั้ง stack แบบนี้ได้ก็สามารถแขวนได้กับหัวก็แขวนได้ครับนี่ ลำโพงเป็นลำโพง ID ครับตัวนี้ ID Voice 4 นิ้วคุณภาพตัวนี้ ID 18 นิ้ว Voice 4 นิ้วครับตัวนี้ดูเนื้องานครับตัวนี้ นี่ดูอุปกรณ์ นี่ครับ ล็อกกันไว้หลุดครับกัน spider หลุดตัวนี้เนี่ยกัน spider หลุดออกจากตัวโครงครับตัวนี้นี่ฮะแน่นหนาตัวนี้ครับนะ นี่ข้างหน้าก็ประมาณนี้นะครับโครงสร้าง โครงหล่อ ไว้4 นิ้วครับตัวนี้ลำโพง8 โอห์ม นะครับ1,000 วัตต์ราคาทั้งหมด อุปกรณ์ต่างๆนี้ก็อยู่ที่ 65,000 บาท 65,000 บาทเป็นโครงหล่อแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมเรามาดูกันนะครับเรามาดูชุดเครื่องกันคราวนี้ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากชุดความเหมือนที่แตกต่างต่างกันอย่างไรอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันอย่างไรเรามาดูครับ เราดูที่มิกเซอร์ตัวนี้ครับมิกเซอร์ตัวนี้รายละเอียดก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาครับตัวนี้เป็นของ MG 100 XU ครับตัวนี้เอฟเฟกต์ความถี่ parametric compressor ก็เพิ่มขึ้นมาไฟ 48 โวลต์มี low cut 80 เฮิรตซ์ลบได้ถึง 26 dB ตัวนี้ครับเอฟเฟกต์ทั้งหมด24 โปรแกรมนะครับตัวนี้และที่สำคัญตัวนี้นะฮะสามารถ มีคอมเพรสเซอร์ในตัวป้องกันเรื่องระบบไมค์ feedback หรือว่าการ delay การย้อนศรกลับมานะก็ประมาณนี้3 parametric นะฮะ เอฟเฟกต์ในตัว นะครับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้รายละเอียดเสียงก็ถือว่าสุดๆแล้วตัวนี้คุณภาพเสียงครับเนาะเสียงก็จะชัดขึ้นมาอีกแล้วก็เราใช้ rack ตัวนี้ครับ rack 3ฝาผิว Kevlar ตัวนี้ครับมี rack 3ฝาปิดฝาบนนะมีฝาบนไหม เอาขอฝา rack นะอาจารย์กาฝา rack แล้วเราจะปิด rack ให้ดูครับตัวนี้ power amp เราก็ใช้เป็นตัวนี้ MT 4800 4 Channel ครับขับที่ 4 โอห์ม Channel ละ 1,200 วัตต์นะตัวนี้ก็ 4 Channel ก็ 4,800 วัตต์ Channel ละ 1,200 คูณ 4 นะครับตัวนี้นะครับก็อัดกันได้แน่น4 Channel แบบอิ่มๆครับตัวนี้แล้วก็มี cross มี EQ แล้วก็มีไมลอยแล้วก็ปลั๊กไฟ 30 แอมป์นะครับตัวนี้แล้วก็ rack ตัวนี้ rack มีล้อ rack 3ฝาผิว Kevlar ครับจากทางร้านเราผลิตเองวิธีปิดก็แค่นี้ครับเนี่ย ปิดฝาก็ประมาณนี้ครับนี่ปิดฝาเพื่อปิดมานี่ครับนี่ rack ตัวนี้ก็อยู่ที่ 3,900 บาทครับ rack โปรโมชั่น rack 3,900 บาทนะครับตัวนี้ นี่นะครับฟังเสียงฟังเสียงแล้วฟังเสียงแล้วนี่ 3,900 บาทนะครับ rack 3ฝาผิว Kevlar นี่ครับ วิธีการปิดก็ปิดประมาณนี้ครับนี่สมมติว่าฝนตกครับนี่ แล้วก็มานี่ปิดแล้วนี่แต่ว่ามันจะร้อนครับมันจะร้อน นี่ครับเก็บง่ายก็ล็อกไปข้างล่างก็ข้างก็ล็อกครับนี่ ล็อกกันนี้ครับนี่ล็อกฝา ก็เก็บเสร็จแล้วแค่นี้ครับนี่ครับเก็บง่ายสะดวกสบายตัว rack ก็ 3,990 บาทครับนี่ครับ rack นี่ครับก็ประมาณนี้ครับวิธีเก็บนี่ครับนี่เปิดมาก็นี่ครับ นี่ปึ๊บมีฝาหน้าฝาหลังนะครับแล้วก็เปิดฝาเนี่ยนี่เปิดฝา โอ้ อะ ของใหม่ครับของใหม่จะแน่นหน่อยครับตอนนี้ฝาก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็มีเสาอากาศครับแต่แค่นี้ครับ เอาเดี๋ยวลองไมค์ครับลองไมค์ก่อนฟังเสียงไมค์แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์ครับเช็ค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  เราไม่ได้เปิดตัวนี้
เช็คเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เสียงไมค์ก็ จะชัดขึ้นมาอีกครับรายละเอียดขึ้นมาอีกชัดขึ้นมาอีกนะครับเสียงไมค์ เพราะรายละเอียดของ mix ก็สำคัญนะครับตัวสำคัญในการปรับ อุปกรณ์ต่างๆเรื่องระบบเสียงต่างๆก็ความเหมือนที่แตกต่างครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็ต่างกันให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันครับลูกค้าทางไกล ได้ชมกันว่ารุ่นนี้ต่างกันอย่างไรรุ่นนี้มีความเหมือนที่แตกต่างกันอย่างไรครับชุดวัยรุ่นสร้างตัวโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างฟังเสียงกับไมค์ตัวนี้ UM 16 ใช่ไหม เนี่ย UM 16 ของ PR ฟังเสียงครับฟังเสียงครับตัวนี้ดูจอไมค์เนี่ย นี่ครับนี่ใช้ฐานก็ประมาณเป็นไมค์อลูมิเนียมนะตัวนี้
เช็คสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เสียงไมค์ก็จะรายละเอียดขึ้นมาถือว่าชัดเยอะมาชัดขึ้นมาเยอะครับตัวนี้ แบบถ้า mix ยิ่งรายละเอียดดีอุปกรณ์ต่างๆคอมเพรสเซอร์มีอุปกรณ์ฟังก์ชันเหมือนกับ driver rack ที่มีความถี่หรือว่ามี เรียกว่า 96K 92K อย่างนี้ประมาณนี้ครับ ก็จะชัดขึ้นมาอีกตัวนี้ฟังเสียงไมค์ตัวนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเช็ค one two three สวัสดีครับ
ฟังเอฟเฟกต์ครับ
เช็คเช็ค สี่ one two three three one two สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับก็รายละเอียดก็จะเพิ่มขึ้นมาครับตัวนี้ เสียงที่เรายินอยู่ข้างหลังนี่เสียงอะไรครับทีมช่างก็กำลังทำความสะอาดครับเสียงเกียงเสียงอะไรต่างๆก็กำลังทำความสะอาดก็จะเสียงดังเอ้าเรามาฟัง เสียงครับฟังเสียงครับฟังเสียงกันนะครับวันนี้อ่ะ นี่เสียงกลางนี่บอกเลยว่าเสียงกลางนี่คือจุดเด่นของ unit ตัวนี้ก็คือเสียงซิปรายละเอียดซอสางซอโซ่เสียงก็จะชัดขึ้นมาตัวนี้ เอาฟังเบียดครับฟังเบียด ตัวนี้แบบอัดอิ่มๆครับตัวนี้ครับอัดแบบอิ่มๆทุก channel ครับลงตัว channel ที่ 1,200 วัตต์ต่อ channel ก็ ที่ 8 โอห์มครับตัวนี้ก็ถือว่าลงตัวกับลำโพงพอดี match กันพอดีก็เหลืออยู่ประมาณ feedback ก็ประมาณ200 100หรือ200 วัตต์ครับเพื่อในการสวิงในการอัดคุณภาพเสียงเรา burn เราเปิดระบบเสียงกันประมาณนี้นะฮะชุดนี้ 65,000 บาทครับ 65,000 บาททั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ Power Amp ก็อัพขึ้นมาเป็นรุ่น MT 4800 4 Channel ก็ถือว่าลงตัว แล้วก็เราสามารถอัพเป็น8x8 โดยที่แค่ใส่ Power Amp มาอีกหนึ่งแท่น ก็อัพเป็น 8x8 ได้ทันทีนะครับ โปรโมชั่นชุดนี้อยู่ที่ราคา 65,000 บาทลำโพงโครงหล่อนะครับ sub bass 18 นิ้วทั้งระบบไม้อัดตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก สีระเบิดนะครับ แล้วก็ตู้เสียงกลางเป็นสีโจตัน สี TOA ครับ CTOA นะครับ สีระเบิด TOA ก็คุณภาพขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งแบบ ฝากชุดนี้แล้วกันครับ rack ผิว Kevlar 12U 3 ฝา ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 65,000 บาท ความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวโปรดีทีเด็ดเจอกันใหม่ครั้งหน้า ฝากโปรโมชั่นนี้ด้วยกันแล้วกันครับลำโพงโครงหล่อทั้งระบบนะครับ 18 นิ้วไม้อัดตราภูเขาทั้งเซตนี้นะฮะ 65,000 บาท โปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างเจอกันใหม่ครั้งหน้า ส่งท้ายด้วยเพลงเพราะๆจากทีมงานครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ